คปท.ได้อยู่ตรงจุดนี้ปักหลักนะครับพี่น้องหลังจากที่เราต่อสู้มา 3-4 ปี นะครับ สู้เอาจริงเอาจังนะครับแล้วก็เราต่อต้านเราตอบโต้นะครับ ทุกอย่างนะครับ ทุก กรณีนะครับไม่ว่าจะตอนนั้นเลือกตั้งนายกโหวตนายกใช่ไหม พี่น้องเชื่อไหมครับว่าโหวตนายกนี่สปปส.นะครับพวกเรา ยื่นหนังสือ3 รอบ จนวันสุดท้ายนะเขาโหวตนายก เราเข้าไปที่สภาไม่ได้ใช่ไหม นี่ขับรถอ้อมมานี่เลยนะครับพี่น้องเข้าทางค่ายทหารเพื่อที่จะทะลุเข้าสภา นะครับนี่ความพยายามของสปปส.นะ เพราะว่า เรา จะไม่ยอมให้ พวกนี้มาปกครองบ้านเมืองเด็ดขาด หรือถ้ามัน จำเป็นจริงๆนะครับเราสู้แล้วเราสู้ไม่ได้จริงๆนะครับ มันถือว่าสุดความสามารถของพวกเราแล้วใช่ไหมครับพี่น้องครับ เราทำถึงที่สุดแล้ว นะครับ จนปัจจุบันนี้ ตั้งแต่ทักษิณเข้ามาในประเทศไทยนะครับพวกเราสปปส.เราก็ออกมา เรียกร้องทางอัยการสูงสุดนะครับเพื่อที่จะให้อัยการดำเนินคดีกับทักษิณชินวัตรในคดีมาตรา 112 นะครับจนวันนี้ อัยการก็ ดำเนินการเรียบร้อยแล้วนะครับ พออัยการดำเนินการเรียบร้อยเนี่ยตอนนี้ อยู่ที่ว่า คนที่ฟ้องอะไรกันนี้นะครับคนที่ร้องทุกข์กล่าวโทษ เขาจะไปให้การอย่างไร นะครับ เหมือนที่เราไป ร้องทุกข์กล่าวโทษพวก มาตรา 112 นี่นะครับ เราต้องให้การอย่างเป็น เขาเรียกว่าทางวิชาการนะครับที่ โดน พวกที่หมิ่นสถาบันนี่นะครับ ก้าวล่วง สถาบันเบื้องสูงของพวกเรานะครับแล้วก็อย่างผมไปแจ้งความนี่นะครับแล้วก็ พอผมนำเรื่องที่มันเกิดขึ้นไปให้กับเจ้าพนักงานตำรวจ นะครับให้เจ้าพนักงานตำรวจเสร็จเจ้าพนักงานตำรวจก็จะต้องตั้งคณะกรรมการนะครับ ตั้ง คณะกรรมการเสร็จ มันจะต้อง เอาไปร้องกับ อัยการนะครับอัยการก็ต้องพาผู้ต้องหาไปศาล เนี่ย พอขึ้นศาลแล้วโอ้โหเป็นอีกเป็นปีนะผมว่านะ นี่คดีของธนาธร นะครับ คดีของธนาธรเนี่ยคนที่แชร์นะครับคนที่แชร์เนี่ยศาลตัดสินเกือบหมดแล้วนะใช่ไหม ศาลพิพากษาเกือบหมดแล้วเหลือแต่ธนาธรจึงเรื่องรุ่งเรืองกิจนี่นะครับ ที่เป็นคนโพสต์คนแรกนะครับแล้วก็ตอนนี้ ศาลยังไม่ตัดสินไม่รู้เป็นเพราะอะไรเหมือนกันนะผมก็ไม่รู้เพราะว่าได้สืบพยาน ของสปสมีไหมมีนะครับสปสมีหลายปากอยู่นี่แอดมินของเราก็เป็นพยานอยู่ด้วยนะครับแล้วก็คุณหมอวรงค์ นะครับ หลาย ของเรามีกี่คน ครับพยานของพวกเราเยอะมากนะครับสปส มี4คนนะครับแล้วก็ การที่จะเป็นพยานนะครับวันนั้นผมก็บอกนะครับ ที่ผ่านมาที่เราขึ้นศาลเมื่อวันพุธที่ผ่านมาเนี่ยพิยดาไม่อยู่ จึงได้พาไปดูสามกีบ นะครับ แต่ก็ยังโชคดีนะ ผมบอกว่า ถ้าอยู่ไม่ใช่อยู่บนศาล นะครับ โอ้พวกนี้มันทำตัวน่าเกลียดมากผมบอกเลย นะครับ เราจะพูดว่าอย่างไรอย่าให้โดนกฎหมาย นะครับโอ้ทุเรศอ่ะนะครับแบบทุเรศมากเวลาเราขึ้นศาลเนี่ย แต่ถ้าเกิดว่าเราขึ้นไปแล้วเนี่ยเรานั่งอยู่หน้าบัลลังก์นะผมบอกให้นะ นี่บางทีผมนั่ง เขาเรียกว่าสืบพยานนานๆนี่หนาวนะ อยู่ในห้องแอร์อยู่ในคอกอ่ะคอกพยานอ่ะหนาวนะเผลอมือกอดอก นะครับเผลอมือกอดอกเลยศาลชี้เลยนะ นั่งให้ดีพยานนั่งให้ดีอายนะ ผมลืมผมชอบนั่งกอดอก นะครับ ศาลชี้เลยแต่ว่าถ้าพวกนี้นี่ไม่เป็นไร นั่ง ไฟห้างก็ไม่เป็นไรนะครับขึ้นกางเกงขาสั้นก็ไม่เป็นไร นะครับ แต่พวกเรานี่ไม่ได้ รองเท้า นี่รองเท้าแตะไม่ได้เลยนะ กางเกงขาสั้นไม่ได้แต่พวกนี้ได้ไม่เป็นไร นะครับเขาถือว่าเขาเรียกร้องสิทธิ์นะครับ แต่เราจะไม่ทำตัวแบบนั้น ใช่ไหมครับเราไม่ทำตัวแบบนั้นเราทำตัวตามระเบียบ กฎเกณฑ์ของสังคม มีวินัยนะครับ ผมเผลออย่างเดียวแหละผมเผลอตอนที่ เวลาอยู่ในคอกพยานนานๆแล้วมันหนาวนะครับ เอามือกอดอกกอดอกไม่ได้ นะครับแล้ว พยานเนี่ยจำเลยเนี่ยจะเดินไปหาทนายได้ นะครับ ไปคุยถึงในบัลลังก์เลยได้นะครับนี่คือสิทธิ์ของพวกนี้จริงๆนะครับ กรณีมาตรา112ของทักษิณชินวัตรก็เหมือนกันนะครับอยู่ที่ว่า คนที่ไปร้องทุกข์กล่าวโทษนี่ นะครับ เขายังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า นะครับ ถ้ายังมีชีวิตอยู่นะผมว่าเขาต้องมีปฏิกิริยาบ้างแล้วล่ะนะครับเพราะว่า ตอนที่เราไป ทบ นะครับกองทัพบกนี่นะครับ เราก็ไปร้องว่าให้ทางกองทัพนี่ นะครับออกมา ทำหนังสือเพื่อที่จะคัดค้านการประกันตัว นะครับ ก็ไม่เห็นจะทำอะไรเลยนะครับเราไปร้องกับอัยการใช่ไหมครับ รุ่งเช้าอีกวันเราไปร้องกับอัยการอัยการไม่ได้คัดค้านการประกันตัวนะครับวันนั้นใช่ไหมครับ ก็เขาบอกว่า อัยการคือโจทก์ไม่ได้คัดค้านการประกันตัว ศาลก็ให้ประกันตัวนะครับแล้วก็จำเลยนี่ หนีไปหลายปีก็จริงนะครับกลับมา แล้วก็ตั้งใจกลับมาแล้วก็ มามอบตัว นะครับก็ไม่น่าจะหลบหนีอีกนะครับนี่ไง ครับ นี่คือกฎหมายของประเทศไทยนะครับของบ้านเรา นะครับ ขณะที่บางทีนะครับหมิ่น ตำรวจยังทำสำนวนไม่เสร็จ <laughs> นะครับ การไปเป็นพยานโจทก์เนี่ยนะครับก็ เหมือนกับเราเนี่ย ต้องตั้งใจที่จะต้องบอกกับศาลนะครับมีการทำความผิดกฎหมายจริงๆนะครับ ครับก็ วันนี้ ขึ้นมา แทนอาจารย์กบไปลำปางนะครับพี่น้อง แล้วก็จะ ขึ้นมาบอกภารกิจพรุ่งนี้ด้วยนะครับ ตอนนี้สปสนะครับซุ้มของผมกำลังทำเดือนหน้าในเดือนเป็นเดือนมหามงคลของ คนไทยนะครับของพี่น้องคนไทยทั้งประเทศนะครับ ก็ผมว่าผมจะ ทำเป็นตัวอย่างนะครับเดี๋ยวก็ทางนาเซอร์ก็จะทำ ตามกำแพงนะครับแล้วก็ทางตอนนี้สปสก็ทำเริ่มทำซุ้มเฉลิมพระเกียรติแล้วอีกสัก2 วันก็ น่าจะเสร็จนะครับก็เร่งทำอยู่ นะครับ แล้วก็พรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้เราขายไข่9 โมงนะครับพี่น้องที่อยู่ทางบ้าน9 โมง กับ 11 โมงนะครับ พรุ่งนี้นะครับพี่น้องที่อยู่ทางบ้านที่จะมาซื้อไข่สปปสนะครับ <laughs> ไม่ใช่ไข่ นะครับ นี่ไข่มาตั้งอยู่แล้วเห็นเปล่า นั่นน่ะ ตอนนี้มี พี่เล็กมั่งซื้อมาให้6แผงแล้ว นะครับคือไข่นะครับพี่น้องครับไม่ใช่ไข่ของพวกเรา นะครับเพียงแต่เรา มีคนซื้อมาให้นะครับให้สปปส.เนี่ยเป็นผู้จำหน่ายนะครับในราคาถูกพีรพันธ์ครับ ท่านพีรพันธ์น้ำมันขึ้นอีกแล้ววันนี้ นี่ไข่ก็น่าจะขึ้นนะ จริงๆอะทีแรกผมว่าผมจะขายไข่ จะขึ้นราคาเหมือนกันนะ แต่เวทีประกาศอยู่เกือบทุกวันเลยนะบอกว่าใบละ2 บาทก็2 บาทก็2 บาทนะครับ ให้กับพวกเรา เพื่อที่จะให้เราขายถูกๆให้กับพี่น้องประชาชนนะครับได้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ว่า อ๋อนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้ นะครับจะมีการขายไข่2 รอบเพราะว่า ตลาดจะปิดตอน 14 นาฬิกาใช่ไหม นะครับ ตลาดจะปิดตอน 14 นาฬิกา เดี๋ยวพรุ่งนี้ดูไข่ก่อนนะครับถ้าไข่มันไม่เยอะนะครับผมจะให้คนละ5 ลูก นะครับ แล้วก็พวกเรานี่ที่อยู่ที่นี่ ไม่ต้องซื้อนะครับ ให้พี่น้องประชาชนนะครับ ให้พี่น้องประชาชนที่เขามาจากข้างนอกนะครับพี่น้องที่อยู่ที่นี่ไม่ต้องซื้อนะครับ เดี๋ยวมาจองกันคนละ5 ใบ 5 ใบเราต้องเสียสละ นะครับอย่างไรเราก็ได้กินฟรีอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมทอดให้กินทุกวัน นะครับไม่ต้องไปซื้อไม่ต้องมาเข้าแถวซื้อนะครับให้พี่น้องประชาชนได้ซื้อนะครับพรุ่งนี้ แล้วก็ ไม่มีเวียนเทียนด้วยนะ นี่รอบที่แล้วนะมีคนเวียนเทียน พิยดา อ๋อมีไข่พิยดา10 แผงด้วยพวกนี้นี่ตบมือพิยดาหน่อยครับ แล้วก็มีคุณป้านะครับที่เขาสานตะกร้าอยู่นะครับ เขาก็ มาฝากตังไว้กับผมเหมือนกันเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะไปซื้อนะครับ พรุ่งนี้ผมจะไปซื้อเพิ่มผมว่าพรุ่งนี้ไข่น่าจะเยอะอยู่นะครับ ป้าแขก จะเอามาให้30 แผงนะครับก็ไข่น่าจะ1,000 กว่าพรุ่งนี้นะครับ2 วันก็น่าจะ 2-3 พัน นี่ เพื่อพี่น้องประชาชนนะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะทำ เล่นๆนะครับจริงแล้วเนี่ยทำจริงๆจังมากนะครับ มีพี่น้องประชาชนอยากจะให้ พี่น้องที่มีใจเมตตานะครับ ฝากซื้อไข่เพื่อจะให้ขายให้พี่น้องประชาชน เราจะเรียกว่าอะไรนะครับได้ กินของถูกๆในขณะที่ บ้านเมืองกำลังอยู่ในยุคข้าวยากหมากแพงนะครับ ผมว่าพรุ่งนี้น่าจะมีคน มาซื้อไข่ให้เยอะนะ นี่มีปัญหาอยู่อย่างนึงก็คือ บางคนก็ว่าผมขายไข่ถูกใช่ไหม เขามาเหมา10 แผงเลย แล้วก็ให้เอาเข้าโรงครัว ใช่ไหมครับพอให้เข้าโรงครัวเสร็จ และที่นี้ผมทำไงอ่ะผมต้องเอาไข่ที่เขาเข้าโรงครัวมาขายอย่างนี้มันก็ไม่ถูกใช่ไหมครับนี่พรุ่งนี้ไม่ต้องนะครับนี่ถ้าเกิดว่าฟังอยู่นะครับพรุ่งนี้ขายพรุ่งนี้ซื้อจากข้างนอกมาให้ผมขายให้พี่น้องประชาชนถูกๆนะครับเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้รับประทานได้กินของถูกๆกันนะครับ และผมแจ้งข่าวอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ว่าจะประชุมเมื่อไหร่จะได้ประชุมก็พูดตรงนี้เลยนะครับไหนๆก็พูดนะครับ ก็วันนี้ ก็มี พวกเราที่เข้ามาพักกันอยู่ที่นี่นะครับระวังให้ดีคือมีมิจฉาชีพอยู่นะครับ เราต้องระวังใน มิจฉาชีพนะครับ นี่ผู้หญิงอายุเยอะนี่ นะครับเหมือนคนธรรมะธรรมโม นะครับเหมือนคนธรรมะธรรมโมแต่ ผมทราบว่า พี่น้องหลายคนที่ของหายอยู่ในเต็นท์ผู้หญิงใช่ไหม นะครับ แล้วก็หลอกเอาเงินมวลชนไปด้วย นะครับ นี่พวกเราที่อยู่ๆช่วยกันดูนะครับแต่ไม่ใช่ว่าไประแวงจน คนที่เขามาแล้วเขาไม่ได้อยู่ด้วย นะครับพี่น้องครับ ต้องช่วยกันระมัดระวัง นะครับ โอเค นะครับพรุ่งนี้ เจอกันที่แผงไข่นะครับ 9 โมงเช้าขอบคุณครับ